บอกถ้าจะบอกก็ท่านตั้งใจแล้วท่านเอาอันหนึ่งก็ต้องสละอันหนึ่งถูกไหม ถ้าจะเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปท่านก็ต้องเอาอันนั้นแหละของที่จะมาถวายท่านก็ต้องเอามันหลวงตาก็คิดอย่างนั้นหลวงตาก็เดินผ่านนะอันนี้ไม่ได้บุญ เพราะฉะนั้นเราก็ฝากไว้อันไหนที่จะเอาท่านก็เอานั้นแหละ อันนี้การให้ทานนะ อันนี้พวกนี้อย่าให้มีอย่างนั้นหลวงตาฝากไว้ทุกคน ทีนี้การรักษาศีล ข้อที่สองการรักษาศีลศีลห้าศีลแปดศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ศีลห้าศีลแปดเป็นของฆราวาสของคฤหัสถ์ศีลสิบเป็นของสามเณร ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นของพระ การรักษาศีล คือรักษากายวาจาใจของเราให้ สะอาดบริสุทธิ์ ให้เรียบร้อย ท่านบอกว่าอย่างนั้นแล้วการรักษาศีลแต่ว่าศีลห้าก็ดีศีลแปดก็ดีศีลสิบก็ดีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ดี หลวงตาว่า มันมากไป หลวงตารักษาตัวเดียว รักษาที่ไหนตัวเดียวคือที่ใจของเรา รักษาใจตัวเดียวนี้จะง่ายกว่า คือปานา ศีลห้าเนาะ ถ้าห้าไม่ฆ่าสัตว์ ถ้าใจไม่อยากฆ่ามือก็ทำไม่เป็น รักษาใจตัวเดียว ข้อที่สองท่านไม่ขโมยท่านไม่ลักของคนอื่น ถ้าใจไม่ไม่อยากขโมยไม่อยากลักมือก็ทำไม่เป็น ข้อที่สาม ประพฤติผิดในกาม ถ้าใจไม่อยากทำมือก็ทำไม่เป็น ข้อที่สี่ ท่านไม่ให้พูดเท็จ ถ้าใจไม่อยากโกหกไม่อยากพูดเท็จ ปากก็พูดไม่เป็น ข้อที่ห้า ท่านห้ามไม่ดื่มน้ำเมา ถ้าใจไม่อยากดื่ม มันก็ดื่มไม่เป็นเพราะฉะนั้นแล้ว ขอฝากไว้รักษาใจตัวเดียว มันมีพุทธภาษิตบอกไว้ว่า มโนปุพพังขมาธรรมามโนเสฏฐามโนมายา ธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อนใจเป็นใหญ่สำเร็จด้วยใจ เพราะฉะนั้นแล้วรักษาใจตัวเดียวเน้อ รักษาศีล